เตอร์ของงานอิเล็กทรอนิกส์นะครับ มันจะวัดไฟตั้งแต่ 0.25 อะไรเงี้ยนะครับ มันจะวัดละเอียดนะครับ แต่ส่วนมากถ้าละเอียดมาก ก็อายุเราเยอะขึ้นทุกวันนะครับ ผมก็ใช้ มิเตอร์ดิจิตอลวัดเอานะครับ เพราะเข็มแล้วมันเล็งมันก็ปวดตาเหมือนกันนะครับ ทุกวันนี้ ที่ผมซ่อมอย่างสมมติผมซ่อมทีวีเนี่ย ตัวมันเล็กนะครับ ถ้าใครเคยถอดไอ้ทีวีรุ่นใหม่อะนะครับ เปลี่ยน R เปลี่ยนอะไรเนี่ย ผมก็จะส่งเอาแว่นขยายส่องก่อน นะครับ พอส่องเสร็จเนี่ยอีตัวเนี้ยเสีย วัดเรียบร้อย แล้วก็ให้เด็กนักเรียนนะ ทำ เพราะผมเคยเพ่งแล้วมัน ปวดนะครับ ปวดตานะครับ เพราะว่ามันเล็กมากนะครับ ทุกวันนี้ยิ่ง เทคโนโลยีไปไกลนะครับ ยิ่ง อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยทุกวันเนี่ยยิ่งเล็กลงเล็กลงเล็กลงนะครับ และยิ่งบอร์ด ตอนเนี้ย จีน นี่จีนมาตีตลาด บึ้ง เมื่อก่อน อะถามง่ายๆเมื่อก่อนไม้ช็อตยุงอันกี่บาท300เนาะ250
ไม่ขาดดูดิขาด
300 เดี๋ยวนี้จีนมาแล้วปั๊บ
อ๋อแผงขาดนะไม่ได้เกี่ยว
98 บาท99 บาท
ขาด
เต็มที่
ทานก็ไม่มี
เนาะ ประมาณนี้8บางอัน80 บาท
ใส่มันเล็ก
ผมเคยครับผมก็รู้นะว่าไม้ช็อตยุงเนี่ยเวลามันไม่ช็อตแล้วเนี่ย แป๊ดแป๊ดมันไม่ช็อตแล้ว แบตเสื่อม
ไม่ติด
อ่ะรู้
ฐานมันขาด
แต่บอกเมียว่า
ฐานขาด
ซื้อใหม่ดีกว่า เพราะซื้อแบตมาใส่50 บาท แบตก้อนหนึ่ง50 บาท
ไม่เกี่ยวกับแบบ
ซื้อใหม่80 บาททั้งดุ้นนะครับ แล้วถ่านจีนนะครับถ่านจีนนะครับมันมา ของเราเนี่ยถ่าน A เนาะมีขนาดนะครับถ่าน A AA แล้วก็ 3A นะครับ A เดียวก้อนจะเป็นไงครับA เดียวก้อนใหญ่ที่ใส่ถ่านไฟฉายถ่านวิทยุฟังหวยเนาะ
ปากกบ
นะครับ 1A 2A ก็ถ่าน อะไรครับ
นาฬิกา
ถ่านนาฬิกา 3A ก็ถ่าน
รีโมท
รีโมทถ่านแอร์นะครับก้อนหนึ่งกี่โวลต์ครับ
1.5
กี่โวลต์ครับ นี่นักเรียนหน้าห้องเราตอบถูกเลย
มันแล้วแต่ขนาด
<laughs> ก้อนหนึ่ง 1.5 โวลต์ไม่ว่าจะเป็น A 2A 3A นะครับ 1.5 โวลต์นะครับ แต่จีนล้ำครับจีนทำมา ประมาณ นิ้วชี้มั้ง มันเรียกว่า18อะไร
650
18650นะครับ ก้อนเดียว กินเท่ากับของเราเลย2ก้อน ก้อนหนึ่งกี่โวลต์ครับ18650เนี่ย
3.75
3.75
3.7 โวลต์ นะครับ
มากกว่า
ก้อนเดียวนะครับ 3.7 โวลต์ชาร์จเต็ม 4 โวลต์ ก้อนเดียวจีนทำมานะครับชาร์จเต็ม 4 โวลต์ ทำมาแบบให้ประหยัดแล้วก้อนหนึ่งเนี่ยชาร์จได้ด้วยนะชาร์จได้ด้วยนะครับ ประมาณตก ไม่ถึงก้อนละ40 บาท ประมาณเต็มที่ก็35นะ35 25 บาทประมาณนี้นะครับ ถ่านก้อนยาวๆ 3.7 โวลต์ แล้วมันสามารถ แพ็คแทนแบตมอเตอร์ไซค์แบตรถยนต์ แบต รถไฟฟ้า ได้ด้วยนะครับ แต่ข้อเสียมันคือ มันเป็นแผล แล้วไฟมันลุก นะครับแบตพวกนี้ มันโดนอากาศปุ๊บไฟมันลุก เขาถึง สังเกตนะครับรถไฟฟ้าใครขับรถไฟฟ้าบ้างครับวันนี้ ไม่มีเลยเหรอครับใครปั่นจักรยานมาบ้างครับวันนี้ โอ้โหใช้น้ำมันกันหมดเลยนะครับ สังเกตรถไฟฟ้านะครับชนตุ้ม
ระเบิด
เป็นไงครับ
บึ้ม
ไฟลุกก่อนเลยนะครับไม่เหมือนกับรถน้ำมันนะครับรถน้ำมันเนี่ยยางแตกวันนั้นผมไปกับเมีย นั่งด้านซ้าย ยางแตกด้านซ้าย ก็กดพวงมาลัยซ้ายเลยให้อัดกับต้นไม้
ตั้งใจ ตั้งใจ
ไม่เป็นอะไรไม่โคตรทนเลยไม่รู้เพราะพระอะไร มาอย่างวะ <laughs> นะครับโอเคเข้าเรื่องถึงไหนแล้ว อะ ถึงไหนแล้วครับ
อัดพวงมาลัยซ้าย
จำได้ตรงอัดพวงมาลัยนี่แหละ ย่าน DC โวลต์ อีตรงเนี้ยไม่จำละจำตรงอัดพวงมาลัย นะครับย่าน DC โวลต์นะครับ DC โวลต์นะครับมันจะมีย่านเห็นไหมครับค่อนข้างที่จะ ละเอียดนะครับ DC โวลต์คืออะไร คือวงจรไฟฟ้ากระแส
ตรง
ตรงนะครับวงจรไฟฟ้ากระแสตรงหรือเรียกง่ายคือไฟที่ได้จาก
แบตเตอรี่
แบตเตอรี่นะครับ ไอเนี้ยสำคัญนะครับ ไฟที่ได้จากแบตเตอรี่ มันจะ fix ขั้ว คือกูบวก กูก็จะเป็นบวกอยู่งั้น นะครับบวกตลอด ลบกูก็จะลบอยู่ตรงนั้นนะครับไม่สามารถเสียบสลับกันได้ นะครับ ถ้าสลับ มันเกิดอะไรขึ้นครับ 1ช็อต 2ไม่ทำงาน นะครับไม่ทำงานเลยไม่เชื่อ กลับไปบ้านวันนี้ ใครมีตังก็กระบะก็ได้กระบะ เอาลบไปใส่บวกเอาบวกไปใส่ลบ แล้วก็ถ่ายรูปให้ดูด้วยว่าทำแล้ว ก็เอาไปเข้าอู่เองนะ ตัวใครตัวมันนะครับ แต่ทางอิเล็กทรอนิกส์จะ fix มากนะครับ ถ้าเอาลบไปใส่บวกเอาบวกไปใส่ลบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ วงจรนั้นมันจะพังทันที นะครับ หรือไฟเกินก็พังทันทีนะครับ เขาถึงทำเข็มวัดมาเห็นไหมครับ เข็มวัดนะครับ สีแดง สีแดง สีแดงเป็นสีที่ แจ่มเห็นได้จากไกล คือสีที่อันตราย สีแดงเขาให้เป็น
บวก
บวก นะครับ ส่วนสีดำที่เหลือเขาให้เป็น
ลบ
โอ้ไม่ตอบไม่ดังเลย ส่วนสีดำเขาให้เป็น
ลบ ลบ
ลบส่วนสีดำเขาให้เป็นลบนะครับ อย่าเพิ่งง่วงนะครับ ตอนนี้ ข้าวกะเพราหมูกำลังย่อยอยู่นะครับ ใคร เข้าห้องน้ำ ยกมือขอก่อนนะครับ ถ้าลุกไปปุ๊บผมตีนะครับ
นักเรียน
โอเคนะครับ สีดำเป็นลบ สีแดงเป็น บวกนะครับ ทีนี้ มีย่านมากมายนะครับ ไฟแบตเตอรี่ มอเตอร์ไซค์ กี่โวลต์
12 โวลต์
กี่โวลต์ครับ
12
12 โวลต์ ถ้ารุ่นก่อนถามรุ่นก่อนดีกว่า ถ้ารุ่นเมื่อก่อนกี่โวลต์ รุ่นเมื่อก่อน 6 โวลต์นะครับ แค่ 6 โวลต์ 6 โวลต์นี้มันเอาไปแค่ใช้กับแสงสว่างเนาะ แสงสว่างแล้วก็จุด หัวเทียนล่อหัวเทียนนิดๆนะครับ แต่ปัจจุบันมอเตอร์ไซค์มันใช้ 12 โวลต์ นะครับ เพื่อเอาไปขับหัวฉีด นะครับ หัวฉีดใช้ 12 โวลต์ นะครับ แล้วรถยนต์กี่โวลต์ครับ
24
โอ้ รถกระบะเราเนี่ย รถกระบะรถเก๋ง ใช้กี่โวลต์ครับ 12 โวลต์นะครับ ใช้ 12 โวลต์นะครับ
สอง
รถแมคโครใช้กี่โวลต์ รถแมคโครใช้กี่โวลต์ครับ 24 โวลต์ ก็คือเอาลูก 12 โวลต์
วัด
มาต่ออะไรกันนั่นเองครับ
ขนาน ขนาน
ของครูโฟเมื่อเช้า ต่ออะไรกันครับ ต่ออนุกรม การต่ออนุกรมมีข้อดีคือ หมายเลขที่เรียกเมื่อสะกดตัวเลขขนาดนี้ แรงดันเพิ่มกระแสเท่า เดิม แรงดันเพิ่มกระแสเท่าเดิมนะครับ ทีนี้ เราจะวัดแบตเตอรี่ เราจะต้องปรับไปย่านไปที่ ย่านไหนครับ DC โวลต์แล้ว เลขอะไรด้วย เรารู้อยู่แล้ว เรารู้แล้วว่าแบตมอไซค์หรือแบตรถกระบะเนี่ย10 กี่10 โวลต์12 โวลต์เราจะต้องปรับให้มันเกินเข้าไว้ ปรับเท่าไหร่ครับ
50
ปรับไป50นะครับ50ปึ้ง แล้วก็ สำคัญนะครับสำคัญ เราต้องดูขั้วแบตด้วยนะครับ ว่าอีขั้วไหนมันเป็น บวกขั้วไหนเป็น ลบนะครับ ไม่งั้น ถ้าเราวัดผิดปึ๊บ ไอ้ดิจิตอลจะไม่มีปัญหา แต่เข็มมันจะมีปัญหา วัดผิดปุ๊บสมควรเราวัด ถูกขั้วใช่ไหมครับ เข็มจะตีไปงี้